ยาคุมฉุกเฉินแบบ 1 เม็ดหรือแบบ 2 เม็ดเหมือนหรือต่างกันยังไง แบบไหนดีกว่ากัน ป้องกันการท้องได้ดีกว่า แล้วถ้าเราเริ่มกินครั้งแรกอะค่ะ เราควรที่จะเริ่มกินแบบไหน Q&A by เภสัชจี้ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องยาคุมฉุกเฉิน เพราะคำถามเยอะมากจริงๆค่ะ ยาคุมฉุกเฉินแบบ 1 เม็ดและ 2 เม็ดข้อที่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือมันเป็นตัวยาตัวเดียวกันค่ะ คือฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสเตอโรนนะคะ คือ levonorgestrel ค่ะ แล้วก็ปริมาณสุดท้ายที่คุณกินต่อ 1 ครั้งนะคะ หรือต่อ 1 กล่องคือเท่ากันค่ะ คือ 1.5 มิลลิกรัม เพียงแค่ว่าถ้าเป็นแบบ 2 เม็ด มันจะเป็นการแบ่งครึ่งการกิน เท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นการออกฤทธิ์เหมือนกันค่ะ ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิด ป้องกันการท้องนั่นแหละ เหมือนกันค่ะ แล้วทำไมมันต้องมีทั้งสองแบบใช่ไหมคะ เพราะว่าลดอาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกินยาคุมฉุกเฉินค่ะ เพราะว่าคนที่เริ่มกินครั้งแรกนะคะ ก็จะแนะนำว่าให้กินแบบ 2 เม็ดค่ะ เพราะว่าคุณกินครั้งแรกนะคะ มันยังไม่รู้ว่าคุณจะเกิดอาการข้างเคียงอะไรบ้างนะ บางคนก็ไม่สามารถทนอาการข้างเคียงได้ ก็จะแนะนำว่าให้กินแบบ 2 เม็ดค่ะ เพราะว่าเม็ดแรกเนาะคุณกินทันทีหลังจากที่เกิดเหตุนะคะ เช่นคุณกินตอน 4 ทุ่มเนาะ เม็ดที่ 2 คุณจะกินอีก 12 ชั่วโมงต่อมาก็คือ 10 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น มันก็จะทำให้อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นที่รุนแรงที่หลายคนทนไม่ได้นะคะ ก็คืออาการคลื่นไส้ อาเจียน ผะอืดผะอมค่ะ ถ้าคุณกินแบ่งครึ่งเนาะ มันก็จะลดอาการข้างเคียงตรงนี้ลงไปนะคะ แต่หลายคนก็แบบอยากกินแบบ 1 เม็ดแต่หาซื้อไม่ได้ คุณก็แกะแบบ 2 เม็ดกินพร้อมกันทีเดียวได้เหมือนกันค่ะ อาการข้างเคียงที่เกิดจากการกินยาคุมฉุกเฉินนะคะ ก็คือเกิดขึ้นเลยทันทีนะคะ ก็คือคลื่นไส้ บางคนอาเจียนนะคะ ผะอืดผะอม เจ็บคัดตึงเต้านม อ่อนเพลีย และปัญหาที่คลาสสิกมากๆเลยก็คือความผิดปกติของประจำเดือนค่ะ บางคนมีเลือดคล้ายประจำเดือนออกมาภายใน 7 วันหลังจากที่กินยาคุมฉุกเฉินนะคะ แต่บางคนก็เป็นเลือดลักษณะของเลือดออกกระปริบกระปอยตลอดเลย บางคนอ่อนเพลียนะคะ บางคนประจำเดือนไม่มา บางคนประจำเดือนเลื่อนนะคะ แต่ละคนตอบไม่ได้ค่ะว่าใครจะเกิดอะไร แบบไหน รุนแรงแค่ไหน หรือบางคนอาจจะไม่เกิดอะไรเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของคุณต่อฮอร์โมนนั้นๆค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ การกินยาคุมฉุกเฉิน 1 ครั้งนะ ถ้ากับการกินยาคุมแบบรายเดือนที่มีขนาดฮอร์โมนสูงอะค่ะถึง 8 เม็ดเข้าไปทีเดียวเลย ฉะนั้นเนี่ยอาการข้างเคียงมันจะรุนแรงกว่าการกินยาคุมแบบรายเดือนแน่นอนนะคะ เพราะเท่าที่พูดแล้วฟังมากันมาตลอดนะคะ ว่ายาคุมฉุกเฉินมันกินเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ ยาคุมฉุกเฉินตามชื่อมาเลยค่ะ มันเกิดมาเพื่อเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงยางอนามัยแตกขาดรั่วระหว่างการทำกิจกรรม หรือการถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันไว้ล่วงหน้านะคะ หรือลืมกินยาคุมแบบรายเดือนเกิน 3 วัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดของมันนะคะ น้อยกว่าวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆ พูดง่ายๆคือกินแล้วมีโอกาสท้องสูงกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะกินทันทีนะคะ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงหลังจากที่เกิดเหตุครั้งแรกนะ ประสิทธิภาพของมันในการป้องกันการท้องอะค่ะ ก็ยังเพียงแค่ 95% เท่านั้น ในขณะที่การกินยาคุมแบบรายเดือนนะคะ ประสิทธิภาพสูงแบบ 99% ยังมีโอกาสท้องเลยนะ เพราะว่าฤทธิ์การป้องกันการท้องของยาคุมฉุกเฉินนะคะ มันออกฤทธิ์ด้วยการยับยั้งขบวนการตกไข่ ถ้าในกรณีที่ไข่มันตกไปแล้วอะค่ะ มันไม่สามารถป้องกันการท้องได้นะคะ แล้วถ้าคุณยิ่งกินช้าไปเรื่อยๆนะคะ ประสิทธิภาพของยาคุมฉุกเฉินก็จะยิ่งลดลงเรื่อยๆค่ะ ข้อมูลที่ตอนนี้นะคะก็คือช้าสุดนะคะที่ยังสามารถป้องกันการท้องได้หลังจากที่เกิดเหตุนะคะ ก็คือไม่เกิน 72 ชั่วโมงค่ะ แต่จริงๆก็มีการใช้ในต่างประเทศนะคะ ว่าสามารถยาวได้ถึง 120 ชั่วโมงนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ยิ่งกินช้านะคะ ประสิทธิภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ คุณก็จะมีโอกาสตั้งท้องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ 5 ถึง 15% เลย เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดหลักนะคะ